What the อะไรกับมึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวกัน What the fuck
ผีเด็กผีเด็ก
ฮะ ไหน
อะไรขึ้น
เห็นเป็นตัวเลยอ่ะผีเด็ก
เฮ้ยประตูเปิดเองประตูอยู่ข้างเฮ้ยประตูข้างล่างเปิดเอง
เนี่ยผมมองผีอยู่เนี่ยเฮลโหล
จิบไก่ละ
ไหนว่าผีอะไรอ่ะกูเห็น
ผีเด็ก
เฮ้ย
เห็นเป็นเด็กเลย
ไหน
เริ่มเห็นไฟฉาย
ผีเด็ก
เริ่มเห็น
ตรงบันไดเนี่ยตรงบันไดเนี่ย
ตรงบันไดเลยเหรอ
ไหน
เริ่มไม่เห็น
ยืนเนี่ยยืนนิ่งๆเลยเนี่ยพี่เนี่ยหายเมื่อกี้โผล่แล้วเนี่ย
ไม่เห็น
เฮ้ยบอกแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
บอกแล้ว
ยังไม่มีใครเห็นเลยฮัลโหลชิบไก่ละ
เรามากันแค่นี้
เฮ้ยทำไมเห็นอยู่คนเดียว
กูเห็นเด็กอยู่เนี่ย
นี่
เครื่องนั้นมาดิ
ไม่ใช่เรามากันแค่นี้เว้ยเรามากันแค่สี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่
เฮ้ยของเล่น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 เจอของเล่นเจอของเล่น
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับดูจอผมนะฮะดูจอผมนะฮะ ดูจอผมนะฮะดูผมนะฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อเห็นแล้วเงา
ฮัลโหล
เจเด้ โอ้ยชัดเกิน
ไหนเดิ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 นเอาไฟจ่อเอาไฟจ่อ
โอ้โห
เนี่ยมาเป็นตัวเลยเนี่ยฮัลโหล
ชัดเกินเฮ้ยขอลอยเอ้ยขอลอยได้ขอลอยได้โต๊ะโต๊ะโต๊ะเฮ้ยเอาแล้ว
เอาไว้ไหน
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเห็นไม่เหมือนกันวะไอ้เหี้ย
เห็นไม่เหมือนกัน
ลอย
เห็นแต่
ลอยค้างด้วยนะลอยค้างแบบลอยไปมาอยู่นะอ้าวหายไปแล้ว
เฮ้ยหลุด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 แสดงว่ามันต้องเดินไปที่อื่น
ใช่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 มันเดิน
หลุดอะไรวะผมยังมองมัน
ตาม
นี่
อยู่เลยเนี่ย
60 60
ผมยังยืนจ่อผีอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เขย่า
วะ
ตาม host ตาม host ตาม
เขย่า
host
อะไร
เขย่าต้องเขย่า เขย่าขึ้นแล้วขึ้นแล้ว75
อะไร
75 75 80 80
ตาม host ตาม host
90 90
เนี่ยตอนนี้แลนอยู่ตรงหน้าผีเลยเนี่ย พี่โจก็อยู่หน้าผีเนี่ยทุกคนอยู่หน้าผีหมดเลยเนี่ยมองผมลองผีเนี่ยแบบเด็กผู้หญิง
90 100% ตอนเด อ้าว นานี่ 100% แล้วทำไมไม่โผล่เดี๋ยวแต่ถ้ารอบนี้รอดได้นะอ้วอ้ว อ้ว โอ้
เฮ้ย
โห
อะไรอะไร
อะไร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 
โอ้ โหหลอด
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮียบ้านคนเขียนอะเห็นไม่ตรงกันเลยโคตรโหด
เห็นไม่ตรงกันสักคนมันกำลังจะเล่นคุณ
กำลังจะเล่นคุณ
เดี๋ยว
อยู่ตรงบันไดเนี่ยใครเห็นยังเนี่ยมันใครเห็นมันกูบ้างเนี่ย
เออ
ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตรงนี้แล้วเห็นตรงนี้แล้วเห็นตรงนี้
เฮีย กูเห็นก่อนคนแรกอะเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วผีเด็กอะไร
ทำไมพี่ยังไม่เห็นวะฮัลโหลแต่ตัว
ไอ้โฮยไม่เห็นเลย
บ้าบอ
ผีเด็ก
เออเนี่ยเห็นแล้วยังอยู่ตรงบันไดใช่
ด้วย
ไอ้อะ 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 อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้ยหลอด
ทำไมเขาโดน jump scare อยู่คนเดียววะผมไม่เห็นโดนอะไรเลยไหม
เฮ้ย
อีหลอดไฟแตก
เฮ้ยมันดึง
หลอดไฟ
มันดึง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครไปไหนแล้ว
ดึง
โดนดึงไป
โดนดึง
จิ๊บไก่แล้วปินโดนดึงหรือมีใครรู้ไหมเนี่ยไม่รู้
โดนดึง basement
เบดเมนต์
basement บานนี้เหรอไหน basement อยู่ไหนวะ
ที อ๋อ
นี่ไง basement นี่ไง basement เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อเนี่ย
นี่นี่นี่
อ๋อเนี่ยเห็นกระจกละกระจกเพิ่งโผล่โอ้โห
เฮ้ยทำไมอยู่ๆกลายเป็นว่าผมทิ้งของ ทุกอย่างเลยวะอ้าว
งงแล้ววะ
อ้าวอ้าว
เกิดอะไรขึ้น
อยู่ของในมือก็หายไปหมด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ผีกระซิบผีกระซิบผีกระซิบ
ทำไมผีมันเหี้ยจังฮัลโหล
หุยเขียนมากเขียนมาก
อะไรเนี่ย
เอ้ย
ไม่ได้
โอ้ยนี่เด็กเจอแล้วเจอแล้วผีเด็กผีเด็กหายไปแล้วอยู่ตรงบันได
ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย
เชี่ยอยู่ห้องใต้ดิน
Surprise, motherfucker.
เด็กมันขึ้น
เด็กผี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 เด็กมาผีเด็กมา เฮียอะไรวะเนี่ย
ผีเด็ก ผีเด็กไป
ไหนวะ
ผีเด็กหายไปแล้วแต่เสียเอฟเฟกต์อยู่ครบเลย
อยู่ห้องใต้ดินเมื่อกี้ผีเด็กไปจีเป็นมัน
ไป
เราอารมณ์แบบพวกกูทำอะไร
เออจอสั่นจอสั่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่โจอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยผีเด็กมันเดินวนไปแล้ว
พี่ หน้าจอผมไม่เห็นพี่
What the fuck พี่ตายแล้วเหรอ
ใครยืนหน้าประตู
พี่
ผมไง
เนี่ยพี่
แลน
มีคนสองคนยืนหน้าประตู
ก็ยืนอยู่พี่ก็ยืนอยู่
ผม อยู่กันแลนแค่สองคน
ไก่แล้วพี่อยู่ไหนวะ
เอาผมเห็นสามคน
ชิบหายแล้วกูสินะ
อ้าว
แล้วพี่อยู่ไหน
โอ้ผีบังตาคอนเทนต์มากเดี๋ยว
ตอนนี้ดีกว่า
ผีเด็ก
เป็นอยู่ไหน
กูอยู่แบทแมนกูอยู่กับเด็กไอ้เหี้ย เดินวนเด็กเนี่ย
เอาไป
ไม่
basement ไป basement ไป basement เข้าไป
ไปเป็นให้ได้ก่อนตอนนี้
ไหนทางไป
เนี่ย
กูเห็นพวก
basement
basement
มึงอยู่
นี่หรอ
basement เนี่ย
บันได
basement basement เดี๋ยวนะเปิดไฟป่ะ
กูเห็นแสงบันได
อ้าว อ๋อมันตายไอ้ปินตายแล้วนี่เอง
หรอ
เนี่ยเป็นศพเลยเนี่ยหน้าบันได
ไม่เห็นเลยไม่เห็นศพเลย
อ้าวเห็นยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็เดินไปไหนไม่ได้
ตาย
เชียทำไมจะ
แล้ว
เออนี่ไงอยู่
หน้ามันเนี่ยเป็นศพอยู่เนี่ย
เดินไปไหนไม่ได้
เป็นศพหมด
อ้าวเหรออ้าวเห็นยืนอยู่ตรงเนี้ย
หรอพี่
เห็นยืนหมุนๆอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยพี่เห็นยืนหมุนอยู่
ผมพูดในคำเดียวตายแล้ว ดูจอผมสิดูจอผม
พี่ อะไรวะเนี่ยบ้านนี้โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวหนีทันไหมเนี่ย
กลับเถอะไอ้เหี้ยกลับก่อนเถอะ
โอ๊ยน่ากลัวหนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเขียนมากเขียนมากโอ้โคตร
งง
อุ้ยอุ้ยมัน
เขียนอะ
เฮ้ยเรายังไม่รู้เลยเรายังไม่รู้เลย
ตาย
ขึ้นรถไปเลยขึ้นรถไปเลยกลับไปเลย
น่ากลัว
นี่ไงเรา
หนีก่อนบ้านนักบ้านเขียนมากล้มเลิกภารกิจล้มเลิกภารกิจ
พี่โจผมกลับไปแล้วนะพี่โจไม่กลับอีกเหรอผมกลับไปแล้วเนี่ย
ยังไม่ครับยังอยู่ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
ผมกลับไปแล้วผมกลับไปแล้ว
พากูกลับบ้านพากูกลับบ้านดิ What the fuck
ใคร you left วะทำไม you left ไปแล้วอ่ะ
ผมไปแล้ว
อยู่ แล้วแต่ตัวยังไม่แล้วฮัลโหล มารับกูที